สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับโอโตโยต้าพาเพลินนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับโอได้รีวิวตัว Hiace นะครับ ก็มีกระแสตอบรับเข้ามาเยอะมากเลยนะครับ ถามเข้ามาเยอะมากว่าเกียร์ออโต้เนี่ยจะมาเมื่อไหร่นะครับ และรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ความแตกต่างระหว่างเกียร์ออโต้ Hiace กับเกียร์กระปุก Hiace เนี่ยมันต่างกันยังไงครับ ก็สำหรับตัว Hiace นะครับที่ปกติแล้วเนี่ยก็จะมีแค่เกียร์กระปุกเท่านั้นนะครับ มีกระแสตอบรับเข้ามาเยอะมากนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการตัว Hiace เกียร์ออโต้นะครับ ตอนนี้นะครับ Toyota มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ และทางเราเนี่ยเริ่มมีทยอยรับจองเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ Hiace เกียร์ออโต้เนี่ยนะครับราคาเนี่ยไม่แพงมากนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมีทั้งหมด สอง สีให้เลือกด้วยนะครับ จะมีสีขาวกับสีบรอนซ์เงินนะครับตัวสีขาวเนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ส่วนสีบรอนซ์เงินเนี่ยราคาจะเพิ่มขึ้นมาแค่ หกพัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นเองครับ อาจจะไม่มีรถตัวจริงมาให้ดูเนาะ เพราะว่าทาง Toyota Motor เนี่ยเขายังไม่ได้ส่งมาให้ดูนะครับ รถพวกนี้เนี่ยจะเป็นรถแบบ Pre-order นะครับ เดี๋ยวโอจะมีภาพประกอบให้ลูกค้าดูนะครับว่าเอ้ยหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ ภาพจะเป็นประมาณนี้ ลูกค้าอาจจะมองว่า เอ๊ะ แล้วมัน มันมีอะไรเข้ามาล่ะ มันมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาล่ะ อันดับแรกนะครับ กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าเนี่ยจะเป็นแบบโครเมียมนะครับ ส่วนถัดมานะครับ ก็จะเป็นกันชนหน้าหลังนะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเกียร์ธรรมดาเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ ส่วนถัดมาหน่อยนะครับ ก็จะมีไฟตัดหมอกเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ กระจกมองข้างของเขาเนี่ยจะเป็นแบบปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า และที่สำคัญมีกระจกมองมุมสำหรับเวลา คนขับถอยหลังนะครับ จะเห็นมุมด้านล่างนะครับ คือฟังก์ชันตรงกระจกมองข้างเนี่ยเขาเอาของตัวคอมพิวเตอร์เข้ามาใส่สำหรับเกียร์ออโต้นะ ไม่ใช่เกียร์กระปุกนะครับ ภายในเนี่ยก็คือจะเหมือนกันหมด สี two-tone เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวคอมพิวเตอร์หรือตัว Hiace นะครับ ก็จะเป็นสีเทาตัดขาวประมาณนี้ แต่ว่าที่ต่างกับตัวคอมพิวเตอร์นิดหน่อยก็คือจะเป็นแถวเบาะหลังของตัว Hiace เนี่ยจะมีแค่สามแถว แต่ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์เนี่ยจะมีสี่แถวนะครับช่องจ่ายกระแสไฟ สิบสอง โวลต์เนี่ยก็จะเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งจุดนะครับ จากปกติแล้วจะมีแค่จุดเดียวตอนนี้เพิ่มเข้ามาเป็น สอง จุดแล้วนะครับ ก็เพิ่มความสะดวกสบายให้มากขึ้นนะครับ ส่วนกุญแจมาแบบคอมพิวเตอร์เลยนะครับ ก็เป็นกุญแจรีโมทแล้วเนาะ แต่ถ้าเป็นเกียร์กระปุกเนี่ยจะเป็นกุญแจยังไม่มีรีโมทนะครับ อันนี้ถือว่าอัปเกรดได้ดีมากนะครับ ส่วนระบบความปลอดภัยเนี่ยก็จะมาครบหมดเลยนะครับ มีทั้งระบบ เอ บี เอส นะครับ ป้องกันการล้อล็อกนะครับ บี เอ กระจายแรงเบรกนะครับ วี เอส ซี ระบบควบคุมการทรงตัวนะครับของรถยนต์นะครับ ที อาร์ ซี ระบบป้องกันการล้อหมุนฟรี อยู่ในรุ่น Hiace ทุกรุ่นนะครับ ไม่ใช่มีเฉพาะตัวออโต้นะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่ดูคลิปนี้อยู่สงสัยว่าอ้าวแล้วซื้อไปทำอะไร แล้วลูกค้าจองเนี่ยเอาไปวิ่งทำอะไรทำไมไม่ซื้อคอมพิวเตอร์เลยนะครับ รูปทรงเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับมาชิตี้บางท่านเขาก็แบบอยากได้ทรงแบบนี้แล้วก็เอาไปตกแต่งข้างในให้มันดูหรูหรามากขึ้นนะครับ ก็จะเป็นความต้องการของลูกค้าอีกกลุ่มนึงนะคะ เพราะว่าการแต่งภายในเนี่ยรื้อเบาะออกหมดเลย แต่งให้มันดูเป็น วี ไอ พี มากขึ้น แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วย อันนี้แหละครับที่ลูกค้าต้องการเอาไปใช้งานนะครับ หรือใช้แบบครอบครัวก็ได้และราคาไม่สูงมากด้วย เพราะว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยราคาเนี่ยเขาก็จะโดดไปเกือบล้านสามมันก็จะเป็นข้อดีตรงนี้ด้วย แล้วก็มีเกียร์ออโต้เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับสำหรับใครดูถึงตอนสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วก็อยากจะทราบว่าแล้วอย่างนี้นะครับโปรโมชั่นมีอะไรบ้างนะครับ โปรโมชั่นรถตู้เนี่ยไม่เคยเข้าร่วมแคมเปญใดๆทั้งสิ้นอยู่แล้วนะครับ ไม่มีฟรีดาวน์นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัว pre-order นะครับ อาจจะรอรถนานสักระยะหนึ่งนะครับ สองถึงสาม เดือนนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับ เอามาใช้งานแบบประเภทเอาไว้ใช้ครอบครัว หรือเอาไปแต่ง วี ไอ พี ให้มันดู luxury มากขึ้นนะครับ อยากจะแนะนำตัวนี้นะครับ เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งสำหรับลูกค้า ตอนนี้นะครับทางโอนะครับได้เปิดรับจองเข้ามาแล้วนะ ถ้าใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ อยู่ใต้คลิปทั้งหมดนะครับ รีบจองเข้ามานะครับ เพราะว่าเราจะได้ใช้คนแรกๆนะครับ โอขอฝากช่องนะครับ โอโตโยต้าพาเพลินนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งกิ๊งๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะครับ รอชมของดี อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ